ไม่พี่เท่า
ฝากไปเลยป่ะ
ไปเลยพี่
ไปกันครับ
แล้วของพวกแซมมี่มาอย่างพี่
อย่างนะพร้อมกันนะผมโทร ยังมาวันเดียวกัน สีส้มนี่แหละนะแต่มาแบบถ้ามันแม่งๆก็ส่งคืนกลับแค่นั้นจบ
แม่งแม่งคือไง
ถ้าสีมันแม่งถ้าสีแดงที่ในใจคิดอ่ะเป็นสีชมพูมันก็จะแม่ง
แล้วส่งกลับยังไงอ่ะ
ก็คืนกดคืนของเลยแล้วบอกว่าไซส์ไม่ได้กับนี้แค่นั้นแหละ
แล้วคือส่งกลับเมืองจีนยังวะ
คือไม่ต้องส่งกลับเมืองจีนมันแค่ drop off ที่เคอรี่ แค่ drop off ที่เคอรี่อย่างเดียว แล้วก็คืนกลับมาเข้าระบบ
อ๋อไซส์ไม่ได้คืนได้ด้วยเหรอ
ยากใช่ใส่ไม่ได้คืนได้เลย
เพราะฉะนั้นต้องลองก่อน
แต่ว่าอย่าเพิ่งแกะป้ายอย่าเพิ่งเอาออกเอาใช่ลองก่อน ลองใส่ก่อน
พี่ ผมไม่กล้าคุยอะพี่
ทำไมอ่ะ
ผมเขินกล้องอะ
คุยได้เปื่อย คนเยอะ
อันนี้แฟนโค้ชเชครับ เดี๋ยวแพ้เจอแฟนโค้ชเชครับก็เยอะ
เดี๋ยวก็เก็บแม่งคือแม่งวิ่งตามไม่ทันแม่งเมื่อย
อะไรให้พี่เชถือต่อ ให้พี่โอ๊คถือต่อ
นี่คือไม่อยาก
ใส่ดิผมว่าใส่ดีตัวเนี้ย
มีสีออกเทาๆไม่ขาวๆอ่ะ
ไม่เอ้ยมีขาวพี่ขาวแดง
ขาวแดง มันไม่สั้นเกินนะ
ไม่พี่ผมว่าโอเคนะ โอ้ รู้รองเท้า
เพียง อย่าล้มนะ
เพียง เพียงถ้ามึงล้มนี่ฮาเลย
ล้มที่สวยได้อ่ะ
โอ้ขับรถมากรุงเทพโคตรเหนื่อยเลย
ยิ่งประมาณแค่
ง่วงด้วย เมื่อเช้าตื่นเช้า
รถติดป่ะ
ติดพี่ ติดหน่อยนึง
ไม่ติดเหรอ
ตรงนั้นน่ะ ตรงเลย ขอโซ่โคหน่อย
ไม่เสร็จกู
ตรงนั้นมันไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่รู้ติดอะไร
เห็นถ้าเห็นนี่
อ๋อเลยสารศาสตร์มาข้ามสะพานมียูเทิร์นเข้าโรงงานอะไรไม่รู้
แถวมหาชัยอะไร
ใช่ เลยมหาชัยมาพี่ขาลง แล้วเลนในวัดตะโกน้ำท่วมหมด
อ๋อข้ามทะเล
ถ้าฝนตกคุณขึ้นมาถนนกลางอ่ะ
ข้ามทะเลถึงเนี้ยตรงเนี้ยถึงแรก คนป้าโคมไม่ยุ่งเลยเว้ยเป่าเอาป้าไว้นะ
โอ้โหเพจ
510กูวิ่งตามกล้องไม่ใช่อะไร
วันนี้ ไม่ได้คุยแล้ว
คุยอะไรดูเพจดิ
เขินเขิน
แม่งวิ่งเร็ว
เพจ 500นะ
จริงๆอะ ต้องช้าหน่อย
ต้องช้าหน่อยพี่ พี่อย่าลากผมดิ
มึงลากเคียง
ตามกล้อง
พี่เอาวะ พี่ โชว์พี่
นะกูวิ่งนำกูวิ่งช้าละ
เปลี่ยนคนถือมั้งครับตอนนี้ ไม่ได้คุยแล้ว
Easy
มึงนำเร็วเกินเคียง
ต้อง jog ไอ้ห่า
<laughs> เหนื่อยเลย
ให้เย็นเหนื่อยนะ
วอร์มไม่เหนื่อย
แขนเวียงไม่ได้เลยอะ EP แรกเราพี่
วันไปญี่ปุ่น วิ่งมาราธอนว่าจะเอากล้องไป ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ ถือไปลำบากนะ
เนี่ย
ลำบากพี่
ถ้าไม่คนไม่ชินใช่ถูก
เตรียมมาด้วย ไม่เอาแล้วถ้าต้องวิ่งท่าเนี้ย
ถืออยู่อย่างเงี้ย
มาพี่
น่า
ถ้าพี่ไปพี่เอาติดอกไปก็ได้พี่
จะลำบาก ที่จะออกไม่มันนะต้องถือ
เดี๋ยวมือถือถ่ายเอาก็ได้ Three year bonus on something.
ครับพี่ วิ่งกับโค้ชเชนะครับ
<laughs>
วันนี้แขกผู้รับเชิญของเรา พี่โอ๊คนะครับ
พี่โอครับ
อันนี้ โค้ชโอ๊คมาแบ่งปันเทคนิคการวิ่งดีๆ
แบ่งปันอะไรเนี่ย เหนื่อยชิบหาย ไม่ได้แบ่งปันอะไรเลย
ต้องให้ น้องดิวมาถามน้องฟิวมาถาม
นะครับคนในไลน์นะครับถามได้เลย
แล้วหนักด้วยนะ
เอามีคนในไลน์ถามมาพี่
ถามว่าอะไร
โอ๊คทำไม วิ่ง โอ้ยยังไง
ทำไมพี่โอ๊ควิ่งเก่งจัง
ลดเพจลงแล้ว
เขาถามว่าทำไมพี่โอ๊ควิ่งเก่งจังครับ
เพราะว่า กล้องหนักไอ้สัตว์
บอกว่าตอนนี้พี่โอ๊คจะลงไปว่ายน้ำแล้วเนี่ยไปขังว่ายน้ำที่คลองด้วยนะ
เขาถามว่า ถ้าเราวิ่งเหยียบมดอะเราจะบาปไหมพี่
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ คนทางบ้านก็ถามมาพี่
เฮ้ยกูว่าเก็บกล้องหัวเมื่อยแขนนะ
จริงพี่เก็บก่อน
ทะเลาะเลยเก็บก่อน
รอบนี้รอบเดียวพอพี่ วิ่งไม่หนุกเลย
เฮียเมื่อยแขนจริงเนี่ย
มันไม่ได้มันใช่
ถ้ามันหนักหนัก เดี๋ยวเก็บกล้องดีกว่าเก็บแว่นด้วย แล้วเก็บตัวผมไปด้วย เอาที่มา
เดี๋ยวรองเท้า
เรื่องนี้เลยเมื่อยวะ
โหยืดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไปพี่ เราเห็นหมดเลยพี่ EP แรกของเรา